ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดคดีฆาตกรรมสยองที่โด่งดังไปทั่วประเทศ กับผู้ต้องหาเจ้าของฉายา ไอซ์ หีบเหล็ก แต่เมื่อย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก พบศพเด็กหญิงถูกฆาตกรรมสยอง ยัดร่างใส่กล่องทีวี มาทิ้งไว้ริมทาง ซึ่งพ่อของนายไอซ์ หีบเหล็ก ได้ถูกเชื่อมโยงไปถึงคดีที่เกิดขึ้นนี้อีกด้วย ช่วงเวลา สี่โมงเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตำรวจสน.วัดพระยาไกรได้รับแจ้งเหตุว่าพบกล่องทีวีปริศนาถูกทิ้งที่กองขยะริมทาง ถนนเลียบเจ้าพระยา เชิงสะพานกรุงเทพ ฝั่งพระนคร เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบกล่องทีวียี่ห้อซิงเกอร์ ขนาดกล่องสูง สามสิบ เซนติเมตร กว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร เมื่อได้แง้มเปิดดูต้องถึงกับผงะ ภายในกล่องพบศพหญิงโชคร้ายคนหนึ่ง สภาพถูกตัดคอ แขน และขา เหลือแต่ท่อนที่ติดกับลำตัว ผลชันสูตรเบื้องต้นพบว่าเป็นหญิงเคราะห์ร้าย อายุราวๆ สิบสามถึงสิบห้า ปี สภาพศพไร้เสื้อผ้า ร่างกายบ่งบอกว่าเพิ่งเสียชีวิตได้ไม่นาน เลือดยังไม่จับแข็งตัว คาดว่าเสียชีวิตไม่เกิน สาม ชั่วโมง จากการสอบสวนพยานในที่เกิดเหตุ ระบุว่าเห็นชายคนหนึ่งอายุราว สี่สิบ ปี ร่างอ้วน ผิวดำ สวมเสื้อเชิ้ตสีขาว แขนสั้น ขับรถเก๋งคล้ายรุ่นดัตสัน สีหยก ไปจอดตรงจุดพบศพ จากนั้นเดินเข้าไปพงหญ้า แล้วกลับมายืนที่หน้ารถ ก่อนจะขึ้นรถและขับออกไป โดยมีรายงานจากตำรวจทางหลวงว่า พบรถผู้ต้องสงสัยขับผ่านมา แต่ข้างหน้าเป็นด่านตำรวจ คนร้ายจึงหันรถกลับเข้ากรุงเทพ โดยแวะจอดข้างทางและทิ้งกล่องศพดังกล่าว ในเวลาต่อมา ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตำรวจพบชิ้นส่วนเพิ่มเติม ได้แก่ศีรษะ แขน และขา จากการชันสูตร พบแผลถูกฟันด้วยมีดที่บริเวณหน้าผากและศีรษะกว่า ยี่สิบ แผล ลักษณะการหั่นบ่งบอกว่าอาจจะใช้มีดชำแหละหรือมีดหั่นเนื้อ ซึ่งมีความคมมาก แต่ไม่พบร่องรอยการถูกข่มขืน พลตำรวจตรีอมรยุคตนันท์ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลใต้ และพันตำรวจเอกวิโรจน์เปาอิน รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า คดีนี้แสดงถึงความโหดเหี้ยมทารุณ ซึ่งแฝงอยู่ในจิตใจของคนร้ายอย่างที่สุด เมื่อปรากฏขึ้นย่อมสะเทือนขวัญประชาชน ฆาตกรคนนี้นับเป็นภัยร้ายแรง ต่อมาได้ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือเด็กหญิงนวลปรางบุญนาคอายุ สิบสอง ปี ตำรวจจึงส่งทีมสืบสวนไล่ล่าคนร้ายอย่างเร่งด่วน โดยการแกะรอยจากกล่องทีวีที่ระบุหมายเลขรุ่นและเครื่องทำให้ตีวงแคบว่ามีผู้เช่าโทรทัศน์เครื่องนี้อยู่ในพื้นที่ตลาดพลู กระทั่งตามรวบนายพยองแสนทวีที่พักอาศัยในบริเวณชั้นลอยของห้างองค์วิสิทธิ์ซึ่งนายพยองมีศักดิ์เป็นน้องเมียของนายเฉลิมชัยองค์วิสิทธิ์พ่อของนายไอซ์หีบเหล็ก ทีแรกนายพยองอ้างว่าพบศพเด็กหญิงนวลปรางในห้องตัวเองจึงลงมือหั่นศพ แต่เมื่อตำรวจค้นห้องบริเวณฝ้าเพดานและท่อน้ำพบชิ้นส่วนกระดูกคอเหยื่อจึงสารภาพว่าลงมือฆ่าอำพรางศพ โดยให้เหตุผลว่าเด็กหญิงนวลปรางมาเคาะกระจกตู้ปลาราคาแพงภายในอควาเรียมศูนย์การค้า เมื่อต่อว่าเด็กหญิงก็ตอบโต้ด้วยคำหยาบคายจึงบันดาลโทสะลากเข้าไปทำร้ายในห้องพักจนหัวกระแทกโต๊ะเสียชีวิต ทีมสืบสวนตั้งข้อสังเกตว่ามีพิรุธหลายจุดเพราะเชื่อว่าน่าจะมีผู้เกี่ยวข้องมากกว่าหนึ่งคนตำรวจจึงเรียกตัวนายเฉลิมชัยพ่อของนายไอซ์มาสอบสวนเนื่องจากรถที่ใช้ทิ้งศพเป็นของนายเฉลิมชัยซึ่งเจ้าตัวอ้างว่าสลับรถกันใช้กับภรรยาและนายพยองโดยไม่รู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้หลักฐานไม่เพียงพอ ศาลอ่านคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นให้จำคุกนายพยองแสนทวีตลอดชีวิตในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพหรือชิ้นส่วนของศพแต่จำเลยรับสารภาพว่าฆ่าผู้ตายจริงจึงลดโทษให้หนึ่งในสามเหลือโทษจำคุกสามสิบสี่ปี คดีนี้สิ้นสุดที่ศาลฎีกาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า